เช้าตรู่วันต้นสัปดาห์มารีชาวมักดาลาวิ่งไปหาซิโมนเปโตรกับศิษย์อีกคนหนึ่งที่พระเยซูเจ้าทรงรัก บอกเขาว่า มีคนนำองค์พระผู้เป็นเจ้าไปจากพระคูหาแล้ว พวกเราไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ไหน เปโตรกับศิษย์คนนั้นจึงออกไปมุ่งไปยังมุ่งหน้าไปยังพระวิหาร ทั้งสองคนวิ่งไปด้วยกัน แต่ศิษย์คนนั้นวิ่งเร็วกว่าเปโตรจึงมาถึงพระคูหาก่อน เขาก้มลงมองเห็นผ้าพันพระศพวางอยู่บนพื้น แต่เขาก็ไม่ได้เข้าไปข้างใน ซิโมนเปโตรซึ่งตามไปติดๆก็มาถึง เข้าไปในพระคูหา และเห็นผ้าพันพระศพวางอยู่ที่พื้น รวมทั้งผ้าพันพระเศียรซึ่งไม่ได้วางอยู่กับผ้าพันพระศพ แต่พับแยกไว้อีกที่หนึ่ง ศิษย์คนที่มาถึงพระคูหาก่อนก็เข้าไปข้างใน เขาเห็น และมีความเชื่อ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญ
ก่อนคริสต์มาสเรา ได้พูดถึงบทบาทของยอห์นแต่เป็นยอห์นบัพติส ยอห์นอีกลูกของเซคาริยา หลังจาก คริสต์มาสมาสองสามวัน วันนี้เราพูดยอห์นถึงยอห์นอีกผู้หนึ่ง แต่เป็นยอห์นเป็นศิษย์ของพระเยซูเจ้า เป็นบุตรของเซเบดี ยอห์นทั้งสองหรือโยฮัน โยฮันเนส เป็นคนที่มีบทบาทในความเชื่อของเราชาวคริสต์อย่างอย่างมากทีเดียวนะ ถ้าเราฟังพระวรสารเราจะมีความรู้สึก เอ๊ะ วันพระวรสารในวันนี้แทนที่จะเป็นพระเยซูเจ้าที่เกิดในรางหญ้ากลับกลายเป็นพระเยซูเจ้าเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ กลับคืนชีพนะ ออกจากคูหาหายไปแล้ว แล้วก็กลับคืนชีพ บรรยากาศมันดูเหมือนสุดขั้วเลยนะครับ ทำไมถึง ให้เรามารำพึงตรีตรองพระวรสารที่ค่อนข้างจะสุดขั้วแบบนี้ คำตอบก็คือ พระศาสนาจักรอยากจะให้เราคิดและก็ตระหนักในความหมายอันลึกซึ้งในชีวิตขององค์พระเยซูเจ้านะ ยอห์นคือคนที่เป็น witness คนที่เป็นพยาน อย่างแท้จริง งานเขียนพระวรสารของยอห์นนั้นท่านเขียน นักประวัติศาสตร์คิดว่าคงประมาณปี เก้าสิบ นั่นแปลว่า ท่านยอห์นใช้เวลาตรีตรอง เรื่องราวของพระเยซูเจ้านานทีเดียวนะ พระวรสารที่เขียนก่อนก็คือพระวรสารของมาระโก ต่อมาก็เป็นมัทธิวลูกา และยอห์นได้ใช้เวลานานทีเดียวในการตรีตรองเรื่องราวของพระเยซูเจ้า ถ้าหากว่าเราสังเกตในบทอ่านที่หนึ่งนะครับโดยทั่วไปเราก็จะไม่สังเกตเนาะ บทอ่านที่หนึ่งเขียนไว้อย่างนี้นะ เราได้เห็นและได้เป็นพยานเราได้ประกาศให้ท่านทั้งหลายรู้ถึงชีวิตนิรันดร์ซึ่งอยู่กับพระเจ้าปรากฏให้เราเห็นสิ่งที่เราได้เห็นได้ฟังนี้เราประกาศให้ท่านทั้งหลายได้รู้ด้วยเพื่อท่านจะได้สนิทสัมพันธ์กับเราความสนิทสัมพันธ์นี้คือความสัมพันธ์กับพระบิดาพระบุตร คือพระเยซูเจ้าและเราเขียนเรื่องนี้เพื่อความยินดีของท่านจะบริบูรณ์ คำนี้แหละพอจะมาขยายความนะ เพื่อความยินดีของเราจะบริบูรณ์ Joy to the world ใช่ไหมหัวข้อที่เวลาที่เราฉลองคริสต์มาสเราตกแต่งคนทั่วโลกก็ตกแต่งต้นมงต้นไม้ แต่รู้ไหมคนที่ไม่จอยคนที่ไม่ยินดีก็อีกการเกิดจะเกินครึ่งโลกนะ เขาไม่ได้จอยเขาไม่ได้ยินดีอะไรกับพวกเราเลยนะตรงกันข้ามเขาเกลียดด้วยซ้ำไปนะ อันนั้นเป็นความจริง แต่ยังไงก็ตามสำหรับพวกเราเรายินดีคำถามที่บอกว่ายินดีของพวกเราเป็นยินดีอัน มีความหมายและลึกซึ้งนั้นก็คือในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า วันก่อนพ่อพยายามอธิบายแล้วว่า องค์พระเยซูเจ้าอย่ามองพระองค์เป็นเพียงแค่เบบี้ที่นอนอยู่ในรางหญ้าแต่จงมองเบื้องลึกเบื้องหลังและเราก็รู้ว่าเบบี้คนนี้มาจากพระผู้เป็นเจ้าที่มองไม่เห็น และมารับเอากายเป็นมนุษย์ที่มองเห็นได้อันนั้นก็ยินดีแล้วเพราะว่าความยินดีของเราเกี่ยวข้องกับพระผู้เป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ความยินดีอีกประการหนึ่งในวันนี้ที่เราควรที่จะตริตรอง เป็นคำยินดีความยินดีซึ่งยืนยันโดยท่านยอห์น ท่านยอห์นมองทะลุลึกลงไปสู่คำว่าสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกในจักรวาลนี้ ถูกสร้างมาโดยคำพูดนะ Verbum Logos ภาษาท่านยอห์นใช้คำว่า Logos แล้วภาษาที่เขาแปลออกมาเป็นภาษาละตินก็คือ Verbum แปลเป็นภาษาไทยก็คือวาจา คำพูด หรือวจนาต เป็นคำอันเดียวกันแปลว่าอะไรแปลว่าผู้เป็นเจ้าทรงสร้างสรรค์สรรพสิ่งทั้งหลายด้วยใช้พลังคำพูดของพระองค์ ภาษาของพระคัมภีร์ก็ใช้ว่าวันที่หนึ่งพระองค์จะว่าจงมีสิ่งนี้เกิดขึ้นก็มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นมันเป็นภาษาสัญลักษณ์นะคำพูดจึงเป็นคำสิ่งที่มีพลังแล้วท่านยอห์นมองว่า คำพูดนั้นได้กลับกลายมาเป็นเนื้อเป็นหนังเป็นมนุษย์ในรูปขององค์พระเยซูเจ้าข้าพเจ้าเป็นพยาน ข้าพเจ้าได้สัมผัสพระองค์ข้าพเจ้าได้อยู่กับพระองค์และข้าพเจ้าก็ได้ตรีตรองมาจนถึงวัยชรานี้ข้าพเจ้าพูดได้อย่างมั่นคงมั่นคงก็เท่านั้นมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างจริงแท้ไม่มีอะไรที่เคลือบแคลงว่า เยซูผู้นี้มาจากสวรรค์ คำว่าความยินดีของเราชาวคริสต์นั้นจึงมาสู่จุดที่ความเข้าใจของเราว่าใช่ข้าพเจ้ายินดีเพราะพระผู้เป็นเจ้าที่ข้าพเจ้ารักเชื่อนั้นไม่เคยทอดทิ้งมนุษย์ ไม่เคยทอดทิ้งข้าพเจ้าเองด้วย มนุษยชาติได้ตกลงไปได้หลงลงไปแต่พระองค์ก็กอบกู้คืนมาความสัมพันธ์ตัวนี้ไม่เคยหาย ความจริงตัวนี้แหละทำให้หัวใจของฉันเบิกบานและก็ยินดีพระองค์ไม่เคยทิ้งฉันพระองค์ไม่เคยทิ้งมนุษยชาติและพระองค์ไม่ปล่อยให้มนุษยชาติและโลกนี้ต้องสูญสลายไปแน่ เป็นความยินดีไหมล่ะ บางคนบอกว่าเฮ้ยเหลวไหลแต่สำหรับเราเราบอกว่าไม่เหลวไหล พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์พยายามที่จะพูดในชีวิตของพระองค์ตลอดชีวิตแต่คนที่ไม่เข้าใจก็ฆ่าพระองค์ทิ้ง ยอห์นศิษย์ของพระองค์ยืนยัน จนแก่จนเฒ่าเข้าสู่วัยชราและท่านบอกว่าชีวิตแล้วถ้าหากจะบรรยายทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของบุคคลผู้นี้ หนังสือทั้งโลกก็เขียนบรรยายไม่ได้เพราะพระองค์เป็นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้าง เราเห็นเพียงแค่ สามสิบปีในวัยของพระองค์แต่นั่นมันเป็น mission นั่นเป็นภารกิจแต่ชีวิตความเป็นของพระองค์นั้นสุดที่จะบรรยาย เมื่อเรารู้เราเข้าใจเราเชื่อความยินดีก็เกิดขึ้นมาในมุมมองนี้ด้วย และก็ความยินดีตัวนี้แหละที่ทำให้บรรดาศิษย์ของพระองค์เมื่อได้เข้าใจพระจิตเจ้าช่วยให้พวกเขาเข้าใจแล้วเขาไม่เคยกลัวคนที่คิดต่าง คนที่คิดต่างและคนที่ต้านด้วยนะเขาไม่เคยกลัวนะ เพราะว่าความจริงนั้นได้เปี่ยมล้นในหัวใจของพวกเขาแล้ว ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดสำหรับพวกเรานะครับความยินดีของเราหายไปหรือยังนี่กำลังจะเก็บต้นคริสต์มาสใช่ไหม มันหายไปพร้อมกับต้นคริสต์มาสหรือเปล่า ท้าทายทีเดียวนะ สำหรับเราความยินดีฝังลึกอยู่ในบุคคลที่ชื่อ Jesus เยซูในมิติของกาลเวลานี้นะครับ ในวันนี้แหละคือสิ่งที่ พ่ออยากจะแบ่งปันเพราะค่อนข้างจะรู้สึกว่าลึกซึ้งเหลือเกินคำพูดของท่านนักบุญยอห์นที่บอกว่าเพื่อความยินดีของพวกเราจะบริบูรณ์ เมื่อเราเข้าใจเมื่อเราตรีตรองนะ